สวัสดีค่ะ พบกับช่อง MOMAY ทำไรอยู่อีกแล้วนะคะ วันนี้ เมย์อารมณ์ดีก็เลยอยากจะ ไปสวนนะคะ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ไปให้ทุกคนดูว่า สวนของเราเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าหน้าฝน ก็น่าจะมีใบเยอะกว่านี้นะคะ แต่ยังไงก็ยังสวยอยู่ค่ะ ตอนที่ไปเมย์ไปประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ก็เริ่มมีผู้คน มาเดินมาออกกำลังกายมาขี่จักรยานแล้วนะคะ บรรยากาศกำลังดีเลยค่ะ มีน้องหมามาด้วย น่ารักมากๆเลยค่ะ ดอกไม้ก็สวย คราวที่แล้วที่ให้มาชมสวนเมย์ขี่จักรยานมานะคะ รอบนี้เมย์ใช้มอไซค์ค่ะ หวังว่า จะดีคลิปจะดีขึ้นไม่สั่นน้อยลงนะคะ มีคนมาสวนสาธารณะเยอะเลย บ้านแต่ละหลังก็ออกแบบไม่เหมือนกันนะคะ ดูแล้วก็เพลินตาไปเลยค่ะ แต่ละบ้านเขาก็จัดสวนกันสวยเลยค่ะ ถึงตรงนี้ต้องกลับรถแล้วนะคะ มาค่ะ ไปดูตรงอื่นกันต่อ กำลังเย็นสบายเลยค่ะ ตรงนี้เป็นวันเวนะคะ แต่เมย์จะเข้า ซอยนี้ค่ะ ซอยนี้สามารถเข้าไปลึกถึงข้างในได้นะคะ บ้านนี้ส่วนใหญ่ตอนเมย์มาเดินก็จะมีเจ้าแมวดำที่ชื่อหมึกดำค่ะ อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลย ข้างๆก็จะเป็นสวนสไตล์นี้นะคะ เวลาเมย์เดิน เมย์ก็เดินมาอย่างที่กล้องถ่ายเลยค่ะ คือเดินตรงมาแล้วก็กลับรถกลับลำนะคะ แล้วก็เดินเข้าซอยนี้ ซอยข้างๆค่ะ จะได้ไม่มีรถผ่านเยอะ แล้วก็พอถึงทางตันก็ออกจากซอย แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วแต่รอบเลยนะคะว่าจะทำกี่รอบ พอถึงจุดนี้ สมมุติว่าเมย์เดินเสร็จแล้ว ก็จะเลี้ยวขวาเพื่อทำการกลับบ้านนะคะ เหมือนอย่างที่ถ่ายเลยค่ะ โอเค เลี้ยวซ้ายตรงนี้ เมย์ก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ ยังไงพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนสามารถติดตามเมย์ได้ที่ช่อง MOMAY ทำไรอยู่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย